พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังรับมอบนโยบายจากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี นโยบายสำคัญที่นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำมอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งเดินหน้าขับเคลื่อนคือเรื่องยาเสพติดและอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ได้กล่าวถึงกรณีการจับกุมสถานบริการในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งมีการตรวจพบยาเสพติดและการพนันว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดเพื่อพิจารณาว่ามีความผิดใดเกิดขึ้นบ้างผบ.ตร.กล่าวว่าการดำเนินการตามมาตรฐานเดิมในการตรวจสอบข้อเท็จจริง จะมีการสอบปากคำและพิจารณาว่ามีข้าราชการตำรวจคนใดมีส่วนรู้เห็นหรือไม่ สำหรับความคืบหน้าเรื่องการค้ามนุษย์ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในระดับ Tier 2 พลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีศูนย์ปราบปรามการค้ามนุษย์ในการดูแลเรื่องนี้ ตนเองเคยเป็นรองผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์มาก่อนจึงเห็นปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอด ทั้งนี้จะต้องมีการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานความมั่นคงและกระทรวงการต่างประเทศเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด พลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าตำรวจพิจารณาร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงและจะพิจารณากรอบกฎหมายสิทธิมนุษยชนทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง รวมถึงหนังสือจากทางการจากประเทศจีน การส่งตัวชาวอุยกูร์ไม่ได้เกิดจากความต้องการของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่เป็นผลมาจากการหารือของหน่วยความมั่นคง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ยังกล่าวถึงการแบ่งงานมอบหมายงานของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า ได้แบ่งมอบงานตามความรู้ความสามารถที่แต่ละท่านมีอยู่ โดยพิจารณาจากงานที่เคยรับผิดชอบในอดีตและความสามารถที่จะขับเคลื่อนตามนโยบายที่ประกาศในวันนี้เป็นหลัก สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน